อ้าวสวัสดีครับโอ้ Boat Used Car ครับ วันนี้นำเสนอรถตู้ ยี่ห้อ Hyundai นะครับ เรามีอยู่สามคันนะวันจันทร์นี้นะครับ ที่เห็นด้านหน้าผมครับเป็น Hyundai เอช วัน แล้วก็ สีขาว Hyundai Grand Select วี ไอ พี นะครับไม่เพียงแค่หลักหมื่นครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูภายนอกกันก่อนนะ คันนี้เดี๋ยวอยู่เบอร์ลำดับไหนนะครับเดี๋ยววันเสาร์ผมมาถ่ายให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าท่านใครสนใจก็มาติดตามที่ คลิปนี้ได้นะครับ นี่ครับคันนี้เป็น Hyundai เอช วัน นะครับ e l e t e นะครับวันนี้ เห็นไหมครับ อ่ะ จำคอทอไว้ได้เลยนะครับว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี้ยมันเขาจะจัดให้ไว้ให้อยู่ลำดับไหนนะครับ อ่าภายนอกสวยงามนะครับสีดำนะครับ อ่ารถสีสวยเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ได้เกียร์ธรรมดานะ คันนี้ปีสิบเก้านะครับอ่านะครับดูแบบเราครับ ปีสิบเก้าหน้าจอดีดีแล้วภายในเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้สีสวยเลยครับเบาะสองแถวนะครับ นั่งสบายเลยครับ ประตูไม่ได้ไฟฟ้านะครับคันนี้ อ่านะครับ ผมว่าสวยนะครับเบาะสีครีมอย่างนี้ นะครับใครที่ครอบครัวขนาดใหญ่ หรือมีธุรกิจต่างๆนะครับท่องเที่ยว นี่นะครับนั่งสบายๆนะครับมีผ้ามงผ้าม่านให้เลยอย่างเสร็จเสร็จสับเลยนะครับ แต่ที่สำคัญครับมีจอทีวีให้ด้วยนะครับนี่ครับ เปิดข่าวเปิดละครเปิดหนังเปิดการ์ตูนให้หนูๆน้องๆที่ชมกันได้ นะครับอ่านะครับอ่า ตรงนี้เดี๋ยวรอราคากันก่อนนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่านะครับคันนี้ นะครับ ล้อแม็กด้วย Hyundai นะครับ อ่าจะ จำคอทอไว้ได้เลยนะครับผม แล้วสนใจเข้าไปชมรถได้เลยนะครับติดต่อเฮียช้างนะบอกว่ามาจากช่อง Boat Used Car ครับ และหนึ่งคันครับสีขาวครับคุณใจ Hyundai Grand Starex นะครับคันนี้ ไม่เพียงห้าหมื่นกว่าครับนี่ครับ คันนี้เป็นแกรนตาเล็กนะครับผมประตูไฟฟ้านะครับสองด้าน นะครับ นี่ครับเบาะสีครีมเหมือนกันครับ ตรงนี้ต้องเก็บรายละเอียดเบาะนิดนึงครับอ่ารถใช้งานครับรถเช่า คันนี้ไม่ห้าหมื่นนะครับผม อ่านะครับ ห้าหมื่นครับประตูสวยๆเลยครับ อ่านี่ครับ สวยเลยครับอ่า นั่งสบาย Hyundai ก็บอกสองแถวนะครับไม่ได้บอกสามแถว ไม่เหมือนรถตู้คอมพิวเตอร์หรือเวนทูรี่นะครับอ่าตรงนั้นบอกก็ได้เยอะกว่านะครับอ่า สวยๆเลยครับวันนี้นะครับ อ่าจำคอทอได้เลยครับวันนี้สีขาวนะครับ สีขาวนะ ส่วนคันสักครู่นี้เดี๋ยวขอจะเปิดดูเลขไมล์ครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ชมกันนะ รุ่นนี้สีดำมีสองคันนะครับ นี่ครับ ไมล์หมื่นแปดครับผม ไมล์แท้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจัดเกรดจากที่วันทุคาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ชมรถอีกคันหนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับอ่าสีดำมีสองคันนะ มาแล้วครับคันนี้คันคันที่สามนะครับอ่าคนละทะเบียนกันนะทะเบียนคล้ายๆกันนะสามเจ็ดห้าห้ากับสามเจ็ดห้าหกนะครับ อ่าคันนี้รถตรงจอดตรงนี้ครับก็เราจอดตรวจเกรดจากทีมวันทุคานะครับเราเข้ามาจัดเกรดให้นะครับ เราบอกสภาพความจริงนะครับ ครับตรงนี้คันนี้ดูให้โดนเล็กใหม่ครับ นี่นึกว่าครับคันนี้ครับไมล์แปดหมื่นไอ้ไมล์แปดพันสามครับ นี่นะครับไมล์แท้ๆเลยนะครับ นะ ไมล์น้อยนะครับหายากนะครับชั่วโมงนี้นะครับเอาใครสนใจครับติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับ รถปีเดียวกันนะครับกับเหมือนคันสีดำเมื่อจอดริมกำแพงเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับไปดูนี้เลย สวยงามมากครับผมดูภายในสิครับ มีจอทีวีให้เหมือนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันสักครู่นี้นะครับ ผมเพดานสะอาดดีนะครับไม่ต้องไปทำสะอาดเลยนะครับ แล้วก็เบาะโอเคเลยนะครับเบาะสองแถวนั่งได้ห้าคนนะ อ่านะครับเดี๋ยวให้ดูภายในเห็นก่อนครับ โอ้โหสวยสวยอย่างนี้นะครับอ่าใครสนใจนะครับสอบถามผมมาได้หรือ โทรมา ที่ออฟฟิศครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่งเก้าศูนศูนย์ นะครับ ที่ผมโพสต์ไว้เป็นข้อความ ไว้นะครับอ่าโทรมาได้เลยครับทักแชทหาผมได้เลยนะครับ นะครับว่าตรงนี้ นะครับ เตรียมเอกสารอะไรบ้างครับค่าใช้จ่ายต่างๆเท่าไหร่นะครับเอารถทุกคันนะต้องบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าค่าโอนค่าขนย้ายค่าประมูล นะครับตรงนี้ต้องบวกเข้าเข้าไปเพิ่มนะครับ นะครับราคารถก็อีกราคาก็ต่างหากนะครับบวกเข้าไปตรงนั้นนะครับฉะนั้นไม่ได้ ซื้อราคานี้แล้วจบราคานี้จ่ายราคานี้เลยไม่ใช่ครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับตรงนี้นะครับ อ่า จำกทไว้ได้ครับ แล้วสอบถามมาที่ผมได้ นะครับอ่าเดี๋ยวคราวหน้าผมมีรถสวยๆ จะมานำเสนอให้ให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ชมหกนาทีได้นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามชมคลิป รถประมูลทุกวันเสาร์ นะครับโอเคนะครับผม Boat UsedCar นำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ